มาครับ มาครับ ส้มตำปลาร้าเผ็ดๆ ครับ วันนี้ครับ อากาศฝนตกเย็นๆ ต้องกินอะไรเผ็ดๆ ครับ มา ด้ายแดงคอตาเผ็ดๆ นี่ครับผม ใส่ดีปลีไปกำเหมือนเดิมมันเนี่ย เหมือนเดิมครับ หมดเลยครับ กับบรรยากาศฝนตก ต้องมีส้มตำเผ็ดๆ กับด้ายแดงคอครับ เผ็ดๆ ฝนตก นี่ครับ มากับชวนวันนี้ ออดิบบ้านเรา ผักโหนก ออดิบ ออดิบ เนี่ยครับ อันนี้ข้าวเลย อันนี้มันด้วย อันนี้ก็อัดคลิปเรื่อยๆ วันนี้ครับ ไม่เก่งมาเลยครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ ผู้ที่เข้ามาดูเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาช่องผมด้วยนะครับผม ในช่องยูทูบโกหนุ่ย.ชาแนล ครับ ชาแนลครับผม แล้วก็ช่องติ๊กต็อก ช่องติ๊กต็อกโกหนุ่ย ชาแนล ครับ โกหนุ่ยครับผม พิมพ์ภาษาไทยง่ายเลยครับ มาครับ มา เห็นคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่านครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาก็ดีใจแล้วครับ อย่างน้อยก็ต้องได้สติ๊กเกอร์มาก็ดีครับ พอได้ตามรถตุ๊ก นี่ครับ ผมชอบกินน้ำมันเกิดเบอร์เลยนี่ กับหนังแก่นๆ หนังข้นๆ แก่นๆ นี่ผักข้างบ้าน นี่ปลูกเอง สวนปลูกเองครับ ลูกนาวปลูกเอง พริกปลูกเองครับ มะละกอปลูกเอง ปลาร้าซื้อแต่ว่า ครับผม บรรยากาศฝนตกๆ ครับ ตอนนี้น้ำท่วมเป็นหลายแห่งแล้วที่ในช่วงนี้ครับ น้ำท่วม ฝนตกหนักตอนนี้ งานก็ไปทำไม่ได้ เพราะน้ำท่วมที่ทำงาน ที่ทำนา นี่ครับ เผ็ดๆ กันเลย ฝนตกๆ ส้มตำปลาร้าถ้ากินให้หรอยนะครับ ต้องใส่พริกให้เผ็ดๆ เลย ถ้าไม่เผ็ดมันก็หรอย แต่มันหรอยไปอีกแบบ แต่ถ้าให้มันหรอยจริงๆ นะ มันต้องออกรสชาติเผ็ดนำก่อน เปรี้ยวหวาน ตามหลังเค็ม ครบรสนะครับ อันนี้ผมตำเอง ไม่ใช่ได้ซื้อมา ผมตำเองฟรีครับ มา มา กับเต้าๆ เลย ครับ หรอย หรอยนัดเลยนี่ <coughs> ฝนตกๆ ส้มตำเผ็ดๆ ผักบานๆ นี่ครับ พริกสดๆ เลย กินได้สักทีก็ต้องกินให้หรอย กินให้มาก กินให้อิ่ม ก็มันจะสุดยอด เอาครับ เอา มา พริกล้วนๆ นี่ครับผม นี่ครับผม น้ำข้นๆ เลยครับ ส้มตำปลาร้านี่ผมตำเองครับ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นผมขายของอยู่ที่ป่าตอง ขายส้มตำไก่ย่าง แล้วก็รถมาขายที่บ้าน แล้วเป็นส้มตำไทย ส้มตำปลาร้า ส้มตำถั่ว ตำต่างๆ นานาครับ ผมเคยเปิดร้านขายแต่ก่อน มันหรอยครับ หรอย หรอย ได้แรง เผ็ด โล่งคอ ฝนตกๆ เข้ากับบรรยากาศเลย เดี๋ยว ตัดยาก นี่ครับ กับโจน ผักบ้านเรา เผ็ด แดงออกเลย เผ็ด แดงไว้นะ ผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม คลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอใหม่ๆ ผมจะเอาลงเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณมากครับ